โอ้ยลูกชายเอ้ยโอ้โหเป็นแถวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอ จำ หัวมันก่อน โอ้โห โอ้
สวัสดีครับสวัสดีน้องอู <sighs> มาไม่ได้มาตอนนอน มาสาย สายโคตรๆเลยแหละ และรู้ด้วยว่ามันสายมาก เกมทำไมเวลา stream มันเข้าไม่ได้วะ พอจะ stream Free Fire ทีไรมันเข้า Free Fire ไม่ได้สักทีอะ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย งั้นหาอะไรดูเอาแล้วก็ได้ สรุปคือเมื่อ stream เมื่อคืนก็หาย ใจ จะนอนกันหมดแล้ว มีแต่คนบ้าเท่านั้นเลย stream ตอนเนี้ย สวัสดีน้องเนม
ฮัลโหลสวัสดีครับ คือผมออกไปข้างนอก แม่ให้ฝากกุญแจไว้ที่ไหนดี รีวิวอีกหนึ่งครอบ
พี่รู้ว่าเมื่อคืนทุกคนอยู่ด้วย แต่สตรีมนั้นหายไปอะ เอากลับคืนมาไม่ได้ด้วย
รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านและไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร ใจจึงรักกัน เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่ายได้ รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยาย
วันนี้เล่นอะไรเหรอ จริงๆก็อยากเข้า Free Fire นะ เข้า Free Fire ตอน stream ไม่ได้สักทีเลยอะ ก็คงต้องไปเล่น Minecraft เหมือนเดิมอะ
แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบ
ครับ น่ารักที่สุดเลย ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพันนาทีนั้น หัวเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ เรื่องจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง คนจริงใช่ฝันไป
พบจึงเข้าใจ
สวัสดีครับ
กว่าจะรักใครสักคนไม่ง่ายได้ เรื่องลึกซึ้งความอ่อนบางของหัวใจ ว่าเขาเป็นใคร
มาสักพักแล้วครับ
ถึงเมื่อไร ไม่มีทางจะเข้าใจมันได้
วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น เบิกใจเป็นเดือดเป็นร้อนช่างทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดทันนาทีนั้น ฉันรักเธอทันใด รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร หัวเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกินจริงใจฝันไป จึงเข้าใจ มีอยู่จริง เข้าใจ จริง
โอ้ คน
งงกับครูให้จัดตารางเรียนวันอังคาร ครูเมาครูเมา <laughs> ครูเมาเลย ครูเมาอะไรครับ เด็กๆไปนอนก่อนก็ได้ไป ครูหลอนกัน <laughs> ครูเมาครูเมาไม่ใช่ครูหลอน
ติดหน้าหมอออกไหมขิง เดี๋ยวมึงอ่ะ
เอาไว้นั่นแหละหนูเอาไว้กิน
ความ นี่ก็ความใส่ที่นอนแล้ว
บ่ความดอก เข้า Free Fire ไม่ได้อ่ะตอน stream ทีไรเข้า Free Fire ไม่ได้ทุกที ไม่รู้เป็นไร แต่หลัง stream เล่นได้ หน้า stream เล่น Free Fire ไม่ได้ทุกคนไม่รู้เป็นไร แต่พอหลัง stream มาเล่นได้นะ งงกับเกมเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำจากเมื่อวานเลย เดี๋ยวว่าจะลงคลิป หลัง stream เสร็จก็จะลงคลิป
โอ้ย
<laughs> อายุเยอะ ใช่ๆอายุเยอะ ความจำก็เลย ลดละเลือนนิดหน่อย <coughs> รักพบแท้จริงเป็นอย่างไร
โอ้โห มึงนี่เหรอ บุกคุกนี่อยู่ได้แท้เลยห่างยาวนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ถ้าไม่ต้องงงนะคะว่าเล่น stream Free Fire แต่เล่นนะคะไม่ต้องงงนะ เข้า Free Fire ไม่ได้ ก็เลยมันเล่นอันนี้แทน อะไรเอ่ยเมื่อกี้ เห็นไม่สมัครงงยังไงอ่ะมันก็ให้ใส่อีเมล ให้ใส่เลือกรูปโปรไฟล์ตั้งชื่ออะไรเงี้ย มีปะล่ะมีแบบที่พี่บอกไหมอ่ะ ถ้ามีก็น่าจะทำได้นะ มาใหม่ครับ ครับเห็นแล้ว หนูมาเห็นแล้วลูกหนูไม่ต้องอันนี้ก็ได้ มาเห็นแล้ว หน้าตาคุ้นๆแฮะเหมือนเคยเจอที่ไหนเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะเหมือนเคยเจอนะแต่จำไม่ได้อยู่ตรงไหน น่าจะเคยไปกับไปช่องพี่ลีป่ะถ้าจำไม่ผิด รูปปกนะรูปปก แต่จำไม่ได้ ต้องเองต้องสร้างอีเมลใหม่ ถ้างั้นเองต้องสร้างอีเมลใหม่มาทำ หืม ไมค์เหรอ ใช่ไมค์ปะ <laughs> ใช่น้องไมค์ปะ <coughs> ไม่ใช่นะ จริงอะ <laughs> จริงอะ เอ๊ะใช่เหรอ คนโกหกอย่างนี้น่าจะใช่ละมั้ง เอ๊ะ ถ้าไม่สมัครพี่จะเล่นได้เหรอ ถ้าไม่สมัครพี่จะเล่นได้เหรอนิม แต่ละคนหลอนแล้วล่าสุดแต่ละคนก็หลอนพอๆกับพี่เนี่ย คนบ้าอะไร stream ตอนนี้ จริงไหม ใช่ไม้เปล่าไม้ น้องไม้ stream ซะดึกเชียว ก็พ่อพี่เพิ่งกลับมาจากทำงานงับ ก็เลยเพิ่งได้ stream งาฮะไม่งั้นก็ stream นานแล้ว Free Fire ก็เข้าไม่ได้ พอ stream ทีไร Free Fire เข้าไม่ได้ทุกที ไม่รู้เป็นอะไร ชอบให้โมโห ไม่ต้องมามอใส่เลย ใครงาเฟิร์นเหรอ เฟิร์นเหรอหรือใคร โอ้ไข่เต็ม โอ้ไข่โคตรเยอะ มึงจะมาฟักกันตอนนี้ไม่ได้นะเฮ้ย มึนโอ้ยมึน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  เอาแกะเหลือสองตัว เฮ้ยหมูหายหมดล้าวเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป หมูหายหมดล้าวเลยชิบหายละ ไม่มีหมูแล้ว หนึ่งไฟครับผม ผมสร้าง พี่เข้า Free Fire ไม่ได้อะน้องชาย ถ้าพี่เข้าได้พี่เล่นไปแล้วบอกก่อน ถ้าพี่เข้าได้พี่เล่นไปแล้ว พี่ไม่มาเล่น Minecraft หรอก จริงไหมอะ แง่ ไม่ร้องนะ ถ้าพี่เข้า Free Fire ได้พี่ไม่เข้า Minecraft หรอก จริง ตรงนั้นมันอะไร ไอ้ติ่งๆนั่นน่ะ อย่าเศร้าสิห่วย ใคร Free Fire อยู่ใช่ ใครอะ <laughs> ฟางเหรอ ใช่ฟางปะ ไม่ฟางก็เฟิร์นอะมีอยู่สองคนอะ น้องฟางเหรอ ถ้าใช่นี่พี่จะร้องลั่นบ้านเลยขอดูดิ วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอ เห็นแล้วมันขัดใจ ใช่ ตรงนี้ก็ด้วย <laughs> ใครอ่ะ ใคร บอกหน่อยดี บอกหน่อย บอกหน่อย ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่น่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย หัวมันตึบ ก็ซีโน่ พี่รักกับซีโน่อ่ะ ป๊าป๊ารัก อุ้ย ป๊าป๊ารักกับไอซีโน่มันจะมีประแจ แต่คนนี้ไม่มีประแจโว้ย เองดูดีๆ ก่อนเองจะบอกว่าเป็นใคร เป็นคนนั้น เป็นคนนี้ เองดูก่อนว่าเขามีประแจเปล่า เฮ้ย น้องฟีโน่สวัสดีน้องฟีโน่ ไม่ได้เจอนานเลย นานจริงนะเนี่ย 3-4 สัปดาห์ได้มั้ง จริงๆพี่เข้า Free Fire ไม่ได้ พี่ก็เลยต้องมาเล่น Minecraft เด้อ อะไรเอง พี่ไม่เข้าใจที่เองต้องการที่จะสื่อ โอเค เหลือแค่ตัดต้นไม้สินะ ถ้าวันนี้ stream หายก็ไม่ต้องสงสัยนะ YouTube แม่งบ้าบอ คิดถึงจังเลย คิดถึงเด็กดีเนี่ย ใช่ไหม คิดถึงเด็กดีจังเลยอะ พอได้ประมาณนี้ก็อะไรนี่ มันต้องก่อสูงขนาดนั้นเลย มันเก็บของไม่ได้อะ ทิ้งกันพาวเดอร์แล้วกันนี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น เคยเป็นไหมตั้งใจเปิดประตูทิ้งไว้แล้วเดินไปสองก้าวแล้วกลับมาปิด ไม่เป็น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน ดีงาม เอ๊ะใครนะ นึกแป๊บนึง จำไม่ได้อ่ะ ไม่เจอกันนานเลย จำไม่ได้งะ ถ้าจำใครไม่ได้พี่ขอโทษด้วยนะ บังเอิญ เออ ใช่ใช่ขอโทษ ถ้าจำไม่ได้พี่ขอโทษจริงๆ พี่ไม่ได้ตั้งใจลืมหรืออะไรนะ พี่ลืม พี่คิด ทุย อย่ามาถามอะไรหน้า stream แบบนี้ได้ไหม ขอร้องละ ช่วยทำตัวเป็นเด็กดีได้ไหม ทำตัวเป็นเด็กที่แบบ ไม่คิดเรื่องฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้ได้ไหม ทำเป็นไหม เองไม่รู้จักหรอก แต่พี่รู้จัก เขาติดตามพี่มาตั้งนานแล้ว ใช่ครับ ตอนนี้มีอารมณ์หัวร้อนอะ เข้า Free Fire ไม่ได้แม่ง ไม่ใช่แค่ไอ้อูหรอกพี่ก็ยังมุกปึ้งดิ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย อันนี้แค่อยู่อยากทดสอบมาอยู่ ทดสอบบ้าอะไรหน้า stream ล่ะปะโถ ไม่ดูเลยเวลาบ้างเลย ไม่ง่วงหรอไม่ง่วงจ้ะ ยาวได้ถึงตีหนึ่งอะ จริงพี่ไม่ได้ตั้งใจอยาก stream นะแต่อยาก stream เพราะว่าคิดถึง ก็อยากเล่นแบบ Free Fire อะแต่มันเข้าไม่ได้อะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สวัสดีน้องเต้นะ ถ้าเข้า Free Fire ได้พี่เข้าไปแล้ว พี่ไม่มาเล่น Minecraft หรอก เวลา stream อะมันเข้าไม่ได้แต่พอหลัง stream อะ <coughs> เออใช่ ตอนนี้ป๊าป๊า stream อยู่เหรอ ไม่ได้เข้าไปดูเลย ทุกคนเข้าได้แต่พี่เข้าหน้า stream ไม่ได้พี่เนี่ยมันพี่เนี่ยเข้าไม่ได้ทุกคนอะเข้าได้อยู่แล้ว พี่อะเข้าไม่ได้ ครับเดี๋ยวรู้คนหัวร้อนแล้วสนใจอยากจะออกจากการเป็นลูกแม่ไหมนี่ สักหมัดมั่ง ทำไมพี่เข็มไม่เข้าไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันพี่ stream อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวละครนี้ไปไว้ในบ้านก่อน โทษนะที่มาช้าโอเคค่ะพี่เนม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ไปไว้ในตัวบ้านก่อน มีใคร มันเป็นอะไรไงไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ค้างเหมือนกันเนี่ย ประตูมันค้างอ่ะ ประตูค้าง เดี๋ยวทำให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวอ่ะเข้าแล้วนะ คน stream เยอะแล้ว YouTube หรอ ไม่น่าใช่นะ สมัครแล้วขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวรอ Free Fire โหลดแล้วกัน ไม่รู้จะนานไหม อันนี้พี่เข้า Free Fire แล้วนะทุกคน <coughs> มันรอนานเกินไปอ่ะมันปกติมันไม่นานขนาดเนี้ย ไม่ดูโอเค ไม่ต้องพูด นานจุงนั่นสิ ค่ะพี่ชายสวัสดีค่ะ อ่า <laughs> เอาอีกแล้ว เนี่ยเต้ดูดีนานเกินแล้วอ่ะ เอา ฮะอะไรนะ ฮะเต้เต้เต้พิมพ์มานะ ลองเคลียร์แฮป อ๋อ เอาเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิความรู้ใหม่ความรู้ใหม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ความรู้ใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันอยู่ตรงไหนวะ อ่า <laughs> มันอยู่ตรงไหน เออเดี๋ยวนะขอนึกแป๊บหนึ่ง อืม อืม อ่าอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยเหรอไม่น่าใช่มั้ง ไม่ใช่ อืม คำว่าแอป คำว่าแอปโอเค แล้วก็ Free Fire ใช่ปะ นี่ไง แอปน่าเยอะมั้ง โอเค อ่าฮะ แป๊บนึงนะขออ่านอะไรนี่มึง อาจจะ โอเค รู้เรื่อง ทำไรเข้าอันนี้อยู่ ปัด Free Fire ปัดแล้วโอเคปัด Free Fire ออก โอเค นินจาสวัสดีนะครับสวัสดีน้องนินจาสวัสดีน้อง นี่ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว ตอนตีหนึ่งครับไม่รู้ว่าจะ ถึงไหมนะ <laughs> อือฮึ มันไม่ง่วงอ่ะ <laughs> อยากร้องไห้ปะ ตอนพี่ไม่ stream มันเข้าได้นะเต้แต่ตอน stream แล้วอ่ะมันเข้าไม่ได้เฉยเลย ตอนไม่ได้ stream อ่ะเข้าแบบรวดเร็วพูดปาดพูดปาดด้วยแต่พอ stream มันเข้าไม่ได้เฉยเลยอะ เข้า ลองเข้าผ่าน Play Store โอเคเข้าแต่ Play Store ใช่ไหม เกมมันโง่ <laughs> ไม่ YouTube มันโง่ <laughs> YouTube มันโง่ มันไม่ใช่พี่ <laughs> นี่เข้าแล้วนะเข้าตาม Play Store นะ <laughs> พี่อยากเล่น Free Fire หน้า stream มากบอกตรง พี่เข้าไม่ได้จะเข้าไงล่ะ มันสมัครไปแล้วจะให้สมัครซ้ำยังไงเรา เรื่องนี้ต้องถามไอ้วินเอาอ่ะ <laughs> แต่พี่ไม่เกี่ยวเด้อเอิญ เฮ้ยโอเค รู้เรื่อง คนละเรื่องละ <laughs> จริงคนละเรื่องละ restart แอป Free Fire ทำไง ทำไม่เป็น ปิด stream แล้วก็เข้า Free Fire แล้วก็เปิด stream เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางั้นจริงเหรอเต้เอาได้ดิ เฮ้ยเจ๊ไอเต้เอาจริงเหรอ เฮ้ยครับไม่ได้มานานเยอะใครนะใครนะนึกก่อน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปกอีกต่างหาก ลบโหลดใหม่ มันแปะแกดิ ฉันโหลดมาเมื่อวานจะให้ฉันลบโหลดใหม่มันแปะแกดิ เดี๋ยวขอลง stream แป๊บนึงนะทุกคนแป๊บนึง เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ที17 นาที 17 17 17จ้ะ อ่ะหนึ่งสองสาม